ก่อนรับชมคลิปฝากท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันที่สวนหลังบ้านเชียงรายค่ะทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านไปชมสวนผักนะคะ ไปกันเลย ไปค่ะ เราไปดูสวนผักกันว่ามีอะไรบ้าง โอ้ มีผักกวางตุ้งจ้า กวางตุ้งนะคะ กวางตุ้ง อันนี้ก็เป็นผักคะน้าน้อย ผักคะน้านะคะ ผักคะน้า เป็นลูกคะน้าทานได้แล้ว อันนี้น่าจะเป็นยอดฟักทองหรือไม่ก็ยอดบวบ <laughs> เดี๋ยวไปด่าไม่แน่ใจกัน น่าจะเป็นบวบนะคะ อืม ไปต่อจ้า อันนี้กำลังหว่านไว้เลย แปลงเล็ก แปลงเล็ก กวางตุ้งจ้ะ อันนี้แปลงที่ว่าโตแล้ว อันนี้ก็เก็บขายได้แล้วค่ะ นี่ เยอะเลย ด้านนี้นะ ด้านข้างเป็นถั่วค่ะ ผักสวยงามมาก สวยงามมากทุกคน หนึ่งแถวแบบดกเลยเนี่ย ฝักสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องลองชิมก่อนนะ นี่ค่ะ ปลอดสารพิษค่ะ อืม กรอบ กรอบมากเลยค่ะ เดินสำรวจกันค่ะ อืม ด้านล่างฝักใหญ่แล้ว เดี๋ยวเก็บไปจิ้มน้ำพริกก่อนนะคะ ฝักไหนใหญ่ๆเราเก็บก่อน โอ้เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ เดี๋ยวมันจะแก่ โอ้ มันมีแก่แล้วด้วยค่ะ เก็บ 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 แหวกเข้าไปด้านในค่ะ นี่ คือสวยงามค่ะ มันจะมาตลอดแถวเลยนะ แก่แล้วก็ปล่อยให้เขาแก่ไปค่ะ ฝักไหนแก่แล้วเราปล่อยเลย เอาไปจิ้มน้ำพริกค่ะทุกคน ว้าว สวยงาม สิ่งที่อยู่กับค้างถั่ว มะเขือเทศจ้ะ กำลังออกเลยเยอะมาก ทั้งแปลงเลยค่ะ มะเขือเทศทั้งนั้นเลย ไม่กล้าเดินเลยค่ะ เดี๋ยวเหยียบเขาเนาะ เดี๋ยวไปสำรวจที่อื่นจ้า และนี่ก็คือผักชี ทุกคนเห็นต้นผักชีไหม นี่ค่ะ ก็ยังพอมีอยู่ พอให้ทานได้อยู่นะคะ ผักชี ผักชี อ่า และสิ่งที่เราสงสัยนั่นก็คือ ใช่ค่ะ ยอดบวบ <laughs> นี่ค่ะ ค้างเขา เขากำลังค้างแบบง่ายๆมากเลยใช้ไม้ไผ่นะคะ เหมือนค้างถั่วเลย อ่า อันนี้เป็นยอดบวบ ไปต่อกันจ้า ถัดมาทางนี้ก็เป็นมะเขือจ้ามะเขือ อุ๊ย ฟักทองแบบดอกใหญ่มากทุกคน ออกดอกแล้ว ฟักทอง ฟักทอง สวนฟักทอง รังวังเวอร์ สวนฟักทองค่ะ มีดอกด้วย แหวกหาค่ะนะ <laughs> ยังไม่ติดลูกค่ะ มีแต่ดอก ดอกเยอะ ดอกเยอะ โอ้ อาณาจักรฟักทองจ้า อันนี้ก็เป็นแตงค่ะ แตง แตง โอ้ ลูกใหญ่อยู่เหมือนกันนะ สำรวจค่ะ สำรวจ นี่ไง แตงกวา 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 แตงกวาค่ะ เดินรอบๆสวนกันนะ อ๋อ มียอดมะระด้วยทุกคน นี่เลยค่ะ ยอดมะระ มะระค่ะ มะระ กำลัง กำลังปลูกใหม่นะคะ อันนี้เป็นผักชีลาว ผสมกับมะระค่ะ ต้นกำลังเล็กๆน้อยๆ กำลังเกิด อ๋อ ฟักทองติดลูกก็มีนะคะ อยู่ด้านนี้ เริ่มติดลูกแล้ว นี่ค่ะ เยอะอยู่นะ ติดเยอะอยู่นะ นี่ แอบมาอยู่ด้านนี้นี่เองทุกคน อือหือ ใกล้ได้ทานผลผลิตแล้วจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกท่าน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย